ทรู คอร์ปอเรชั่น ทั่วประเทศร่วมแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ บมจ.ทรู คอร์ปอเรชั่น โดยคุณซิกเว่เบรเก้ ประธานคณะผู้บริหารกลุ่ม นำคณะผู้บริหารและพนักงาน ทรู คอร์ปอเรชั่น ทั่วประเทศ ร่วมพิธีแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ อาคาร ทรู ทาวเวอร์ ถนนรัชดาภิเษกด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระมารดาแห่งแผ่นดิน ผู้ทรงเป็นพระมิ่งขวัญและร่มโพร่มไทรของปวงชนชาวไทย พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกร ซึ่งทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความรักความศรัทธาและความผูกพันของคนไทยทั้งชาติ อันเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนมุ่งมั่นสืบสานเจตนารมณ์แห่งความดีงามและดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทสืบไปทั้งนี้ ทรู คอร์ปอเรชั่น ได้จัดพิธีแสดงความอาลัยพร้อมกันทั่วประเทศ เพื่อเปิดโอกาสให้พนักงานทุกภูมิภาค ร่วมกันแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างพร้อมเพรียง ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความจงรักภักดี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาว ทรู และตอกย้ำความมุ่งมั่นของ ทรู คอร์ปอเรชั่น ในฐานะองค์กรเอกชนไทยที่พร้อมมุ่งมั่นขับเคลื่อนธุรกิจสืบสานแนวพระราชดำริ เพื่อสร้างคุณประโยชน์สูงสุดแก่คนไทยและประเทศไทยอย่างยั่งยืน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านสืบไป